ปิดโรงเรียนที่จะโดนข้อกล่าวหาจาก ใครก็ไม่รู้ กล่าวหาหนักที่ที่เปิดเปิดเจ้าที่จะกล่าวหาหนักเพราะว่าคนที่กล่าวหาคงจะเป็นคณะผู้รับบริหารการศึกษานั่นแหละ มีข้อกล่าวหาหนักเลย เพราะว่านักเรียนลด เปิดลดทันทีเลย หอบเลย เห็นไหมกลัวได้กลัวตัวนี้หยุดเลย นั้นก็ดีใจที่มีโอกาสทำวันนี้ก็ว่ากันทำ พระสงฆ์ทั้งนั้นก็พากันมาดูแลกันรับผิดชอบกัน ชื่นใจนั่นใครเมตตามาเป็นกำลังใจ อนุโมทนาช่วยกันเนาะ ขอบบุญขอบคุณมากๆที่ช่วยกัน เอเตนะสัจวัชเชนะด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์โสติเตโหตุสัพพทา เพราะความสวัสดีความเป็นสิริมงคลจงมีกับคณาจารย์และคณะสงฆ์ทุกรูปทุกนาม นักเรียนทุกคน จงสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ สุขสุขสำเร็จสะดวกสบาย จงทุกรูปจงทุกท่านทุกคนด้วยเทิน แล้วก็ขอเปิดการอบรมได้เลย ปอและคณะดูแลกัน
มันทำไม่ได้เหรอ ถ้าส่งต่อไปเนี่ย ก็คงจะทุกกลุ่มละ นะแต่สองกลุ่มนี้มีความประมาทกว่าเพื่อน โดนเลยสองกลุ่มจะสำนึกไหมเนี่ยเธอจะสำนึกยังไงคนที่ทำน้ำหกเนี่ยไม่ทำให้หัวหน้าเดือดร้อนด้วยนี่ ว่ายังไง หัวหน้าเธอก็ไม่รู้หัวหน้าเธอส่งมาแล้วเนี่ย หัวหน้าว่ายังไงครับลูกน้องทำอย่างนี้ พระอาจารย์จะไม่ให้พวกนี้กิน เล็กดูเลยกลุ่มสมาธิเดือดร้อนมาเธอกันไหน เขายังให้เธอกินข้าวด้วย ไหนเล็กไปแล้วไปไหน เนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยเพื่อนเธอเดือดร้อนเนี่ยแต่ยังไง หัวหน้ากลุ่มก็ต้องคอยมารับผิดชอบด้วยไหม เอาละเพื่อนเธอมากขนาดไหน สมาถ้ามีอีกครั้งหนึ่งกระดูกอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่าน ผู้ชาย ตอนนี้ผ่านไปสองนาที เพื่อนในกลุ่มเธอดูดิ แต่เธอก็รักเขา เธออยากให้เขาทานข้าวด้วยกัน เธออยากให้เขากลับบ้านด้วยกัน ตอนนี้ผ่านไปสามนาที ถ้าเธอรักจริงเธอต้องทนให้ได้ ถ้าเธอรักเพื่อน ถ้าเธออยากให้สามสี่นายเนี่ยกลับบ้าน เธอต้องทำให้ได้เพื่อพวกเขา เธอบอกว่าเธอรักเพื่อนรักครูรักสถาบัน ตอนนี้พระอาจารย์มีใบประกาศของมีใบป้ายชื่อคุณครู ทุกโรงเรียนมารวมที่นี่ ทุกกลุ่มเธอรักสองกลุ่มนี้ไหม คนถามรักไหมไอ้ ทำไม่รักทำในกลุ่มเลย อันนี้รักกลุ่มนี้ไหม เราอยากช่วยไหมอยากช่วยทำ ถ้าเธอบอกเธอรักกันเดียว ถ้าเธอรักกันจริงอะเธอต้องทำไม่ได้ บอกว่าเพื่อนคนนี้ไม่หักหลังร่วมเป็นร่วมตายช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนเพื่อนจริง ถ้าอาจารย์ เห็นเลยเขียนความหมายแล้วอาจารย์ซึ้งมากแต่จะดูว่า เธอจะทำได้ไหม กลุ่มนี้ทำเพื่อเธอน่ะ เธอเห็นไหม กลุ่มอันธะเขาไม่ได้เดือดร้อนเขาไม่ได้ทำผิดแต่เขาก็ทำเพื่อกลุ่มสมา เออดูดิ ไอ้พวกไม่สำนึก ไอ้พวกนี้มาดูดิเพื่อนทำไปเลยไหน นายพวกนี้เธอดูดิ เพื่อนเธอเนี่ยกลุ่มสมาเดือดร้อน ตอนนี้ผ่านไปห้านาที ด้วยเห็นไหม ถ้าเธอแสดงออกถึงความรักของคุณครูด้วยรักเพื่อนด้วย นี่ พระอาจารย์มีป้ายชื่อ มีบัตรประจำตัวอาจารย์ธีรศักดิ์เรียนวังเต้าเห็นไหมเธอรักคุณครูได้ไหมถ้ารักเธอต้องทำให้ได้ นี่อาจารย์มนูญ มีหลายคนอ่ะ อาจารย์รุ่งเรืองอ่ะก็มี หลายคนที่ไม่ได้เอ่ยนาม ถ้าเธอทำได้แปลว่าเธอรักเรียนจริง เธอรักครูจริงรักเพื่อนจริงรักสถาบันจริง ตอนนี้ผ่านไปแปดนาที ไอ้พวกนี้นายพวกนี้ดูเลยเล็กดูเลย เพื่อนทำได้แค่ไหน ทำได้ไหม เออเพื่อนเธอทำได้ เสียงดังเสียงดังจะไม่ผ่าน ทำไม่ได้คนเดียวเห็นไหมตอนนี้เรามีเพื่อนเธอทำให้เพื่อนได้ นายพวกนี้เนี่ยสี่คนเนี่ย พระอาจารย์จะทดสอบว่ากิจกรรมสุดท้ายนี้เธอจะผ่านไหมเธอจะรักคุณครูเธอจริงหรือเปล่า ไม่รักคุณครู เดี๋ยวพระคุณมาเสียพระอาจารย์ตามออก อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ ตอนนี้ผ่านไปสิบสองนาที ถ้าเธอขยับแม้แต่นิดเดียวไม่ได้ไม่ผ่าน เธอยังมีเสียง เธอว่าเธอรักเพื่อน ทำได้ใช่ไหมทำได้แล้ว ตอนนี้ผ่านไปสิบสี่นาที ไอ้กลุ่มไหนหัวเราะออกไปเลยแพ้ ผู้ชายด้านหลังเลยกลุ่มอะไรทำเนี่ยรักเพื่อนจริงหรือเปล่า แต่เขาก็มาช่วยกอบกู้ทั้งหมดช่วยกอบกู้ให้เธอ ทำให้เสียชื่อสถาบัน เธอว่าไง เขาต้องช่วยกอบกู้สถาบันนี่ ตอนนี้เราต้องลุ้นละสี่คนนี้ต้องลุ้นให้เพื่อนทั้งหมดเลย ไหวไม่ไหวตอนนี้สิบห้านาที อีกห้านาที รักจริงหรือเปล่า ถ้ารักจริง ต้องทำไม่ได้ กลุ่มนี้ ใกล้จะแตกแล้วปิยวาจา เฮ้ยคนไหนไม่ไหว ใครจะไปช่วยนั่งแบก ก้มให้เพื่อนนั่งก็ได้แล้วแต่ ไหวไหม เธอรักครูจริงเธอต้องไหว เธอรักเพื่อนจริงเธอต้องไหว บางคนวันนี้เธอดูดิเพื่อนเธอต้องเสียน้ำตาเธอสำนึกไหมเซฟ ตามคนเธอสำนึกไหมดูดิเพื่อนเสียน้ำตาเพื่อนต้องอดทนนะเธอ มาไหมดูดิ ดูดิเพื่อนเธอเสียน้ำตาเสียแรงเสียเหงื่อ ดูดิใครจะเชื่อดูดิทุกกลุ่มเลยนี่ผู้หญิงต้องร้องไห้ไปเลย เธอรู้ดิทุกคนนะเพื่อนเธอ เพื่อนบางคนก็ร้องไห้ เพราะเขาร้องไห้เขารักคุณครูรักเพื่อน นี่เหรอ
ขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมา นั่งลงมา
ทำไม่ได้ แค่นี้ก็ทำไม่ได้
คานไปคานไปกราบเพื่อนทุกคน
ก้มสิครับ นั่งลง
เออคานไปกราบ
เดี๋ยวดูดิ
กราบลงตักเขาอ่ะกราบลงไปเลย
ทีละคน กราบตรงตักทีละคนเออ
นั่นแหละ กราบลงไป
เรียงไป
เธอดูดิเพื่อนทั้งหมดช่วยเธอน่ะ
ไม่ต้องแบมือกราบลงไป
กราบตรงตักทีละคน กราบตรงตัก
เธอดูดิเขากราบพวกเธอยังไม่รับกราบไม่รับกราบเลยอ่ะ
นะ การครับ
กราบตรงตักเขาทีละคน เออแสดงความกตัญญูต่อเขา เออก็ปอบปอบเขาหน่อยลูกลูบหัวเขาหน่อยไหว้กะไหว้กลับก็ได้ เออ
ดูเลยครับทุกกลุ่มเลยไปทุกกลุ่มสี่คน
เธอเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่าไม่กราบอ่ะ
ไหว้กลับไปเป็นเพื่อน
รับกราบสิ
เดินไปเขาว่า
ทำแค่นี้ทำไม่ได้บางคนต้องแพ้แล้ว เธอไหมครับเธอขอบคุณทุกคนเลย สี่คนต้องไปทุกกลุ่มเลยนะ เซฟต้องไปทุกกลุ่มเลย เปิด แย่แน่เลย หัวหน้าก็ด้วยหัวหน้าก็จะไม่ได้เลยเนี่ย หัวหน้าทั้งสองกลุ่มเนี่ย เธอไม่ขอบคุณ เธอดูดิเพื่อนอ่ะ เขาทำเพื่อสถาบันเธอทำเพื่อคุณครู ทำเพื่อเพื่อน เธอดูดิคุณครูอยู่กับพวกเธอ ข้างหลังอ่ะท่านต้องลุ้นนะเนี่ยว่าเธอจะผ่านกันไหมเนี่ย เธออยู่ท่านอยู่กับพ่อเธอมาตลอด นะ การครับ
อ้าวกราบลงตักเขาทีละคน เออแสดงความกตัญญูต่อเขา เออก็ปอบปอบเขาหน่อยลูกลูบหัวเขาหน่อยไหว้กะไหว้กลับก็ได้ เออ
เนี่ยคือความมีน้ำใจต่อเพื่อน การครับ ความที่รักที่มีต่อเพื่อน พวกเธอพระอาจารย์ซาบซึ้งเหลือเกิน ว่าพวกเธอทำเนี่ยแค่คน บางคนต้องเสียน้ำตา เพราะว่ารักเพื่อนรักคุณครูบางคนยอม
ปอบปอบเขาหน่อยลูกลูบหัวเขาหน่อย
ไม่ยอมให้คุณ
ไหว้กลับก็ได้ เออ
เนี่ยคือความรักสถาบันฉะนั้นผู้มีคุณครูต้องผู้มีหน้าที่เป็นครูต้องมีภาระที่หนักมาก ทุกคนกันกราบพร้อมกันสามครั้งกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อ้าวช่วยกันยกผ่านครับหัวหน้าทั้งสองคนคืนคุณครูได้บัตรคืนเพราะว่าพวกเธอช่วยกันทั้งหมด นะครับ ถ้าไม่มีพวกเธอถ้าอาจารย์อาจารย์คงจะโดนถ้าอาจารย์ยึดบัตรแล้วอาจารย์จะไปคืนให้กระทรวงศึกษา ตอนนี้ใครเคยทำผิดกับคุณครูอยากจะมากราบคุณครูซึ่งเป็นตัวแทนของทุกโรงเรียนคุณครูที่เหลืออยู่เชิญมานั่งได้นะครับ เข้ามาเลยครับใครจะมากราบคุณครูเข้ามาเลยพระอาจารย์อนุญาตใครแอบตั้งฉายาให้คุณครู เคยตั้งฉายาไอ้แห่ไอ้มึงด่าด่าคุณครู เคยไม่เคารพคุณครูมาครับมาเลย ถ้าเราเรารักคุณครูจริง คุณครูครับเชิญด้วยนะครับ เชิญเลยครับ เชิญครูทุกคนนะครับครูที่อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเลยครับเดี๋ยวลูกศิษย์จะได้มากราบนะครับ ครับ เข้ามากราบใกล้ๆรับพรจากท่าน เข้ามาเลยครับ มาเลยครับ ถ้ารักครูจริงอ่ะทำให้ได้ นะครับ เพื่อลูกศิษย์ทุกคนครูยอมเสียสละให้ได้นะครับ ไป มาครับวันนี้ครูให้พรได้พรดีกับคุณครูก่อนจะกลับบ้านนะครับ ครับไปนั่งเป็นกลุ่มนะครับ
หากตาหัวใจ เขียนชื่อไว้ นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู
นี่ครับความรักคุณครู น่ารักสถาบันรักเพื่อนนะครับได้พรนี้มาเกิดอย่างยิ่ง ขอเจริญพรขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือกับครับอาจารย์ได้พิสูจน์แล้ว เห็นว่าทุกคนมีความรัก
โรงเรียนบ้านวังตาวนะครับ พนักงานบริการหนึ่งท่านนะครับ รวมเป็นสิบสอง นะครับ ขอบพระคุณครับ ต่อไปครับโรงเรียนบ้านกาไส คณะครูมาจำนวนสามท่าน พนักงานบริการหนึ่งท่านครับขอเรียนเชิญตัวแทนจากโรงเรียนบ้านกาไส เชิญอาจารย์สาครรับแทนนะครับ ครับต่อไปครับโรงเรียนบ้านห้วยปุก ครูจำนวนสี่ท่านนะครับ เอาตัวแทนนักเรียนรับอยู่คุณพ่อเลยครับอ่ะตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยปุกครับรับให้คุณครูครับอ่ะนี่ครับครับคุณครูนะ เพราะว่า นัดคงจะมากันห้าโมงครึ่งนะครับอ่า นี่นะครับดูพุทธบุตร ครับต่อไปครับโรงเรียนบ้านห้วยรับวยานะครับคณะครูจำนวนสิบเอ็ดท่าน พนักงานบริการหนึ่งท่านครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้การรุ่งเรืองปณิตอมัยนะครับ ครับขอเรียนว่าท่านผู้การโรงเรียนบ้านวังตาวนะครับเนื่องจากภรรยาของท่านไม่ป่วยนะครับก็ต้องไปรักษาตัวที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่สามารถจะมาร่วมงานนี้ได้นะครับ ท่านการรุ่งเรืองครับเป็นประธานกลุ่มโรงเรียน ในในสังกัดของตำบลสะเนียนนะครับ ต่อไปครับโรงเรียนบ้านสะเนียนครับ ครูสามท่าน นะครับมีโรงเรียนบ้านไผ่แกงหนึ่งท่านโรงเรียนบ้านสะเนียนสองท่านครับ ท่านอาจารย์มนูนนะครับ ท่านผู้บริหารใหม่ ไปประชุมครับ มอบให้อาจารย์มนูนนอนเฝ้าแทน ครับ ขอบคุณครับ ครับต่อไปครับ โรงเรียนนะครับ นักเรียนที่เข้ารับการอบรมเข้าค่ายพุทธบุตร พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนะครับโรงเรียนบ้านวังตาวมีจำนวนนักเรียนชายสี่สิบเอ็ดคนนักเรียนหญิง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่คนนะครับรวมหกสิบห้าคนนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนรับมอบจากพระเดชคุณพ่อครับ หกสิบห้าคนนะครับ ประธานนักเรียนนะครับ เด็กชายนพดลอุปนันท์นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับกราบช้าๆเบญจาคประดิษฐ์นะครับ ครับโรงเรียนบ้านกระใส นักเรียนชายจำนวนสิบสี่คนเด็กนักเรียนหญิงเจ็ดคนรวม ยี่สิบเอ็ดคนนะครับ ตัวแทนนักเรียนเรียนบ้านกระใส เชิญครับตัวแทนนะครับ นอมนะฮะตัวแทนจากคุณทาน ครับต่อไปครับโรงเรียนบ้านห้วยปุกครับนักเรียนชายแปดคนนักเรียนหญิงสิบเอ็ดคนรวมสิบเก้าคนครับโรงเรียนบ้านห้วยปุก ประธานนักเรียนเป็นคนรับมอบนะครับ อย่างนี้ไปบวช ไปบรรพชาถวายเป็นพระกุศลมาแล้วครับที่วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงนะครับ ครับต่อไปครับโรงเรียนบ้านห้วยลาบยานักเรียนชายจำนวนสิบเก้าคนนักเรียนหญิงสิบแปดคนรวมสามสิบเจ็ดคนครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนหรือประธานนักเรียนเป็นคนรับมอบครับ เป็นนักเรียนช่วงชั้นที่หนึ่งช่วงชั้นที่สองนะครับ ตัวแทนลุกมามาละครับ ครับต่อไปโรงเรียนบ้านเสนียนครับ นักเรียนชายสิบเอ็ดคนนักเรียนหญิงสิบคนรวมยี่สิบเจ็ดคนนะครับ โรงเรียนบ้านเสนียนประธานนักเรียนเป็นคนรับมอบนะครับ ต่อไปนะครับ เข็ม สัญลักษณ์ เฉลิมฉลองหกสิบแปดสิบพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ อันดับแรกขอกราบนาคณะพระวิทยากรจำนวน รูปครับรับ เข็มกลัดจากพระเดชคุณหลวงพ่อครับ มาทีละมาทุกรูปเลยครับมาทุกรูปเลยครับ ทุกรูปเลยครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ อย่างน้อยนะครับอาจจะไป เติมประกาศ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 พระอาจารย์ มีมีเกียรติบัตรด้วยครับมีเกียรติบัตรพระวิทยากรนี่ สิบท่าน มีแม่นครับ ไม่ละไม่ละ ครับครับ เป็นพระวิทยากรนะครับสิบรูปพระพระอนันต์เขมวันโตประธาน คณะพระวิทยากร
พี่ครับ ของพี่ครับออกทางนี้เลย
ครับทุกรูปครับ
ใจจริงๆเนาะ
เกียรติบัตรด้วยครับเกียรติบัตร ครับรูปต่อไปครับ ขอนิมนต์ครับ หนึ่งเนื่องจากมารับทีละรูปก็เอาทั้งเข็มกลัดและก็เกียรติบัตรนะครับพระติ๊กติควิโรครับ ท่านรองเจ้าวาดวัดเชียงแข็งครับ เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นอุตสาหะอย่างยิ่งนะครับ ครับรูปต่อไปขอนิมนต์ครับ
คน